นั่นมันปัญหาของคุณนะ ลูกค้าทุกคนที่ขึ้นรถมาก็ต้องจ่ายเงินไหมอะ ทำไมต้องมาทนเหม็นกลิ่นเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ย
ผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
คราวหน้าติดป้ายข้างรถเอาไว้เลยว่ามีผู้ป่วยมาด้วยอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อื้อหือเหม็นสาบอะไรเนี่ย แล้วยายแก่เนี่ย ใครเหรอ
แม่ผมเองครับ พอดีท่านดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ ผมเลยเอามาทำงานด้วยครับ
นี่คุณ นั่นมันปัญหาของคุณนะ ลูกค้าทุกคนที่ขึ้นรถมาก็ต้องจ่ายเงินไหมอะ ทำไมต้องมาทนเหม็นกลิ่นเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ย
ผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
คราวหน้าติดป้ายข้างรถเอาไว้เลยว่ามีผู้ป่วยมาด้วยอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เสียเวลาจริงๆแล้วไม่ไปแล้ว
อ้าว นี่คุณมีลูกค้าแล้วเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ไม่ใช่ลูกค้านะครับ แต่เป็นแม่ของผม พอดีคุณแม่ไม่ค่อยสบาย อยู่บ้านก็ไม่มีใครดูแล ผมเลยต้องพามาทำงานด้วยครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่อยู่บนรถแบบนี้มันอันตรายนะคะ
ใช่ครับ มันอันตราย แต่ผมจำเป็นต้องใช้วิธีนี้จริงๆครับ ผมต้องออกมาทำงานทุกวัน ถ้าเกิดผมปล่อยให้คุณแม่อยู่คนเดียว ผมกลัวคุณแม่ดูแลตัวเองไม่ได้ครับ
แล้วคุณแม่ป่วยเป็นโรคอะไรคะ
คุณแม่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ความจำเสื่อมครับ
อืม แล้วคุณขับรถแท็กซี่ได้รายได้ดีไหมคะ
ช่วงนี้ก็แย่หน่อยครับ บางคนขึ้นมาแล้วเห็นแม่ผม ไม่ไปก็มีครับ
อืม
ครับ แล้วคุณลูกค้าจะให้ผมไปส่งไหนครับ
คุณช่วยไปส่งที่หน้าบริษัทพี่น้องกันนะคะ
ได้ครับ คุณลูกค้าครับ นี่บริษัทของคุณถึงแล้วครับ
ค่ะ ค่ารถเท่าไหร่คะ
120 บาทครับ
อ๋อค่ะ นี่ค่ารถนะคะ
ครับ
และส่วนนี่ฉันขอซื้อเวลาของคุณ คุณไม่ต้องขับรถแล้วนะคะ คุณพาแม่กลับไปพักผ่อนได้เลย
ขอบคุณมากครับ